รางวัลศิลปาธรเป็นรางวัลอันทรงเกียรติที่จะมอบให้กับศิลปินร่วมสมัยที่มีผลงานการสร้างสรรค์ศิลปะร่วมสมัยที่ทรงคุณค่าและยังเป็นต้นแบบให้กับศิลปินรุ่นหลังซึ่งผู้ที่จะได้รับรางวัลศิลปาธรจะเป็นผู้ที่ได้รับการคัดเลือกโดยคณะกรรมการจากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยที่จะสรรหาศิลปินที่ทำงานศิลปะร่วมสมัยอย่างแท้จริงและหนึ่งในนั้นคือคุณนาวิน ลาวัลย์ชัยกุลผู้ที่ได้รับรางวัลศิลปาธรพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สาขาทัศนศิลป์ศิลปินผู้สร้างงานศิลปะร่วมสมัยอย่างมากมายจนเป็นที่ยอมรับทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ครอบครัวนี้เป็น เป็นคนอินเดียซึ่งย้ายมาอยู่เมืองไทย ประมาณ ห้าสิบกว่าปีมาแล้วผมก็เกิดและเติบโตที่เชียงใหม่ เรียนจบ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะวิจิตรศิลป์มชเนี่ยนะก็มา ศึกษา ทางด้านที่จบมาก็เป็นด้านจิตรกรรมรางวัลศิลปธร ที่ได้รับก็เป็นสิ่งที่ ผมคิดว่าก็ทำให้เรา มีกำลังใจนะในสิ่งที่เราทำมา คิดว่าประมาณยี่สิบปีที่ทำงานศิลปะต่อเนื่องมา งานชุดเกี่ยวกับรถแท็กซี่เนี่ยฮะก็มาคิดว่าปัญหาเรื่อง การสื่อสารระหว่างศิลปะกับชุมชนหรือสาธารณชนเนี่ยเรายังเห็นช่องว่างมันอยู่ ก็เลยอยากจะคิดทดลองดูว่าศิลปะมันจะเข้าไปหาชุมชนได้ยังไงก็คิดว่าเออน่าจะลองเอาศิลปะไปอยู่ในเมืองหลวงแล้วก็เห็นว่าคนกำลังอยู่ในช่วง การเติบโตเมืองคนก็จะใช้ชีวิตรถติดอะไรเงี้ยก็เลยเอาลองเอาศิลปะเข้าไปทดลองไปอยู่ในรถแท็กซี่ดูคืองานชุดผ้าขาวม้าเราพยายามมอง ถึง ภูมิปัญญา ของคนไทยภูมิปัญญาชาวบ้านนะ ผ้าขาวม้าผืนเดียวทำไมเขาคนไทยสามารถใช้ได้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากเมืองหลวงใหญ่ๆนะก็อาจจะมองว่าไอ้ผ้าผืนนี้มันคือผ้าทำไมมาใช้คนไทยเนี่ยมาใช้ได้สารพัดอย่าง เมื่อเกิดเหตุการณ์ทำให้คน มีจินตนาการใหม่ๆขึ้นมาทำนั่นทำนี่ เอาไปตัดเป็นเสื้อผ้าก็มีนะเอามาทำเป็นของ รูปแบบใหม่ๆเพราะเขาก็มุมมองใหม่ผมก็ตอนนั้นก็ในเวลาเดียวกันเราก็ลองเอาผ้าขาวม้ามาทำเป็นชุดแฟชั่น ต่างๆตัดเป็นสูทเป็นกระเป๋าเป็นอะไรแล้วก็ได้รับการตอบรับที่ดี
คุณนาวิน ลาวัลย์ชัยกุลเป็นศิลปินที่ทุ่มเทให้กับศิลปะร่วมสมัยอันเป็นที่รักรวมถึงความคิดสร้างสรรค์ความตั้งใจและการเอาใจใส่ในผลงานทุกชิ้นจนทำให้ผลงานของคุณนาวินเป็นที่ยอมรับว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินร่วมสมัยที่มากความสามารถคนหนึ่งของประเทศและด้วยผลงานที่มีคุณภาพของคุณนาวินจึงได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปร่วมงานแสดงมหกรรมศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยเวนิสเบียนนาเร่ครั้งที่ ห้าสิบสี่ อีกด้วยค่ะ
คือนิทรรศการที่เวนิสเบนนาเล่เนี่ยปกติแล้วทุกประเทศที่เข้าร่วม ก็จะเป็นเหมือนกับว่าตัวแทนของประเทศนั้นๆใช่ไหมที่ผ่านมาประเทศไทยเองเราก็ เนื่องจากเรายังไม่มีพื้นที่ถาวรเราก็ต้องไปเช่าพื้นที่ตรงนั้นตรงนี้ย้ายไปหลายที่แล้วก็ผมก็ได้ไปได้พื้นที่ที่หนึ่งที่ น่าสนใจคือเป็นร้านกาแฟนะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟแล้วก็มีหอศิลป์อยู่เล็กๆอยู่ข้างในทางสำนักงานศิลปะร่วมสมัยก็มา คุยกับผมว่าเออเนี่ยหลังจากที่เราได้ไปดูพื้นที่อะไรแล้วก็มาคุยกันว่าผมนำเสนอว่าผมอยากจะนำเสนอคอนเซปต์ของนิทรรศการที่เวนิสเบนนาเล่เนี่ยในรูปแบบนี้ทาง ผู้บริหารนะคณะทีมงานที่ดูแลตรงนี้อยู่ในสำนักงานร่วมสมัยก็ ให้ความ สำคัญอย่างยกตัวอย่างว่าการได้ไปแสดงงานในต่างประเทศโดยความร่วมมือของทางศิลปะร่วมสมัย นะฮะก็ ทำให้ศิลปินไทยได้ไป นะฮะ ได้ได้สามารถแสดงงานในในต่างประเทศได้ง่ายขึ้นที่ผ่านมาจะติดขัดเรื่องงบประมาณหรือว่า ความการดำเนินการต่างๆทั้งนี้ความช่วยเหลือทางนี้ก็ทำให้ทุกอย่างดีขึ้นนะซึ่งด้านหนึ่งที่ผมคิดว่าคือสำคัญมากที่ต้องดำเนินการโดยมองระยะยาวด้วยคือเรื่องของ หอศิลป์ นะฮะหรือรวมไปถึง พัฒนาบุคลากรที่จะมาดำเนินงานหอศิลป์เพราะว่าเราไม่มีอาคารหอศิลป์อย่างเดียวก็ ก็อาจจะไม่เพียงพอใช่ไหม ตัวบุคลากรที่จะมาดำเนินงานที่สามารถเชื่อมโยงความเป็นศิลปะไทยกับนานาชาติได้ และสุดท้ายที่สำคัญก็คือต้องมี ผลงานของศิลปะไทยนะคนที่มาประเทศไทยมากรุงเทพก็อยากจะดูศิลปะไทย ที่เขาเห็นในบริบทของร่วมสมัยเนี่ย ก็คิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่ที่ที่ อยากให้ เกิดขึ้นและก็มั่นคงต่อไป
ผลงานทุกชิ้นของคุณนาวิน ลาวัลย์ชัยกุล จะมีส่วนช่วยให้ศิลปะร่วมสมัย ให้เป็นที่รู้จักของประชาชนทั่วไปได้มากยิ่งขึ้น รวมถึงการสนับสนุนจากสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย ที่ได้ดำเนินการส่งเสริมศิลปะร่วมสมัยมาอย่างต่อเนื่อง มาโดยตลอดค่ะ สำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย กระทรวงวัฒนธรรม